สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 619 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยครับ เรือวางเสริมเกมรบ กินแลกหาทางขึ้นนะจ๊ะ ทิ่มสกัดเบี้ยเอาไว้ ม้าจับเม็ดเอาทีเดินก่อน ผูกเม็ดไว้อีกแรงกันพลาด กดเดินผิดพลาดครับตานี้ 555 เบี้ยฟรีหวานหวาน ผูกพันกันเอาไว้ เรือแลกม้าเบี้ย โคนฟรีหวานเจี๊ยบ ไล่เรือหน่อยจ้า เบี้ยเดินขัดตาทับ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ ส่งเบี้ยค้ำสูงยึดพื้นที่ จัดการเม็ดไปก่อน เดินสกัดหน้าเบี้ยคู่เอาไว้ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า เดินสกัดคุมกำเนิดล่วงหน้า เรือวางเสริมเกมรบ เบี้ยฟรีหวานหวาน ผูกพันกันเอาไว้ หมากอ่อนซ้อนเรือนะจ๊ะ หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ เม็ดนำหน้ารุกคืบขึ้นไป ผูกเบี้ยจับจ้องกินโคน ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ จ้องกินเบี้ยกินม้า ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ